สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์ภูวดลครับ เกือบมาไม่ทันทุกคน จะหมดแล้วครับนี่ ลงสองคันแป๊บเดียว วันนี้พามาชมวรพจน์นะครับผม รถเกี่ยวค่ายวรพจน์ จากทีมงานสอทรัพย์รวงทองนะครับผม เพิ่งลงเมื่อตะกี้นะครับ ผมเกือบมาไม่ทันนี่จะหมดแล้ว นี่น่าจะเป็นอุ้มแรก กำลังปล่อยข้าวอยู่ ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคน ยังไม่ล่ามีตัวล่า <laughs> สวยมากเลย ค่ายนี้ เห็นแล้วนี้อย่างชอบเลย ปากสามเมตรสิบห้าครับ โอ้มีตัวจามด้วย โคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวเรารอเขาปล่อยข้าวเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวจะจวดกันตรงนี้แหละ ถ้าไม่ลงไปข้างล่าง เริ่มละเลงต่อแล้วครับผม เหลือไม่เยอะแล้วนะทุกคน มาเกือบไม่ทันครับ ลงเกี่ยวสองคันด้วยเนื้อที่ก็ประมาณหกไร่ครับทุกคนลงเกี่ยว สองคันเนาะ คันนู้นก็เต็มอุ้มขึ้นมาแล้ว ไม่รู้จะโฟกัสคันไหนนะฮะ ก็ขอบคุณไปยังทีมงานสอทรัพย์รวงทองด้วยนะครับผม ช่วยแนะนำพิกัดนะครับผม เวลามาใกล้ แหล่งของยูทูบเบอร์นะครับ ได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม กับรถสวยๆครับวรพจน์การช่างครับ โอ้สองคันเลย ทีมงาน สอทรัพย์รวงทองเขามีแต่วรพจน์เลยนะครับผม นิยมวรพจน์กันครับ อันนี้เต็มแล้ว สองคันฮะ เดี๋ยวจะเก็บข้างล่างก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นตัวสองพัน ยี่สิบสี่นะผม รอๆเลยฮะ หนีฝนด้วยนะครับนี่ทุกคน ผมก็ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีงานเกี่ยวนะ เจ้าของนาก็ใจไม่ดีแล้วครับเจอสภาพแบบนี้เข้าไป เกี่ยวได้คล่องมากครับข้าวหนาๆไม่มีติดคอไม่มีติดตู้ครับทุกคน สุดยอดเลยนะวรพจน์การช่าง ทีมงานนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปคลิปก่อนหน้านี้แหละ แล้วผมก็ได้ขึ้นไปด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ตามมาถ่ายอีกหนึ่งคลิปครับผม พี่คนขับแกขับนิ่มๆนะทุกคนเวลาเลี้ยวเวลาอะไรนี่โอ้สุดยอดเลย น่าจะประมาณอีกอุ้มหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วครับทุกคน เรือกระจายพร้อมครับ เดี๋ยวให้ชมข้าวทุกคน อันนี้น่าจะเป็นข้าวปรังนะครับผมข้าวปรัง ต้นไม่ใหญ่นะทุกคนต้น เล็กๆเนาะรวงก็จะประมาณนี้ครับ ต้นน่าจะรวมจากพื้นขึ้นมาน่าจะประมาณสองศอกได้ครับ พื้นก็จะแฉะๆหน่อยนะทุกคน ฝนเพิ่งลงมาแล้วเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะมาเกี่ยวนะ อย่างสวยเลยฮะ ข้าวพุ่งดีมากเลยทุกคน ข้าวขึ้นอุ้มนะ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอันนะผม ก็เหลืออีกหนึ่งงานครับ หลุมสองคันเลย มาแบบกระทันหันนะผมมาแบบแป๊บๆรวดเร็วมากฮะ กระจายฟางพร้อมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ จะยึด location ตรงนี้นะทุกคน ได้ดูสองคันเลยนะ นิ่มๆนะไปเรื่อยๆ เสียงเครื่องนี่ไม่มีโหลดเลยนะ รู้สึกว่าเหมือนมีฝนปล่อยๆลงมาบ้างอยู่นะครับทุกคน อีกไม่เกินเอ่อสี่ร้อยครับผม สี่ร้อยก็ประมาณสองรอบเนาะ น่าจะเรียบร้อยดี ทรงสวยมากเลย ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงมาสองนะทุกคนก็คือเผื่อมันติดเผื่ออะไรนะทุกคน แล้วทีมงานนี้เอ่อมีรถทั้งหมดหกคันนะส่วนมากน่าจะออกเป็นคู่ครับแต่ถ้าเยอะมากๆนี่ก็คือจะลุมกันเลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับแข่งกับฟ้ากับฝนนะทุกคน อันนี้มันมันกะไม่ถูกนะฟ้าฝนเนี่ย ก็เราก็ต้องค่อนข้างทำเวลานิดนึงทุกคน นี่ก็ปล่อยๆมาแล้วฮะ รอยเดียวทุกคน ฝนก็ลงมาพอดีนะ นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย กำลังลินลินครับนี่ดูดูในกล้อง มีหยดน้ำอยู่ อันนี้ สังเกตทีมงานเขาเลี้ยวเขาจะเลี้ยวให้แบบ พื้นพื้นพื้นนานะทุกคนพื้นนาเนี้ยเป็นเป็นแอ่งเป็นหลุมน้อยที่สุดอ่ะเขาจะเลี้ยวแบบนิ่มมากทุกคน ผมสังเกตนะคือเขาจะไม่บิดรถมากอ่ะ เขาจะโยกเอานะครับก็คือ save ช่วงล่างด้วย save พื้นที่นาด้วยนะ ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าแต่ผมว่าเออเห็นแล้วมันก็สะดุดตาครับทุกคนเขาไม่ได้เลี้ยวแบบหวือหวาเนาะ เลี้ยวแบบโยกนิ่มๆครับทุกคน เรียบร้อยนะ น้ำ ปล่อยข้าวแข่งกับฝนนะทุกคน มันจะใช้ระบบฝากหรือเปล่า โอ้อันนี้ยิงตรงไปนู่นเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ มันสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ฝากกันนะ แต่ส่วนมากเห็นเขาถ่าย <laughs> เห็นเขาถ่ายแล้วเขาจะ ฝากกันนะครับ มีโอกาสก็อยากถ่ายแบบนั้นอยู่นะทุกคน นี่ถ้าไม่แฉะนี้เดินลงไปถ่ายรูปด้านล่างเลยทุกคน ภาพน่าจะสวยครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแฉะนิดนึง สุดจัดแล้ว อย่างสวยเลย มีตังนี้น่าจะจับจองอยู่นะทุกคน ใครรู้วิธีหาตังค์บ้าง แต่เลิกเตรียมตัวแล้ว นี่แหละครับหล่อๆเลยทีมงานนี้ ตรงนี้อีกสองวัน โอเค ตรงนี้นะอีกสองวันว่างั้น ถ้าฝนไม่ลงนะ <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องสไตล์ผู้อุดมนะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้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  เกือบควิด <laughs> โอเคครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวส่งท้ายกับทีมงาน สอทรัพย์รวงทองนะครับผม มีบริการพันข้าวมีบริการเกี่ยวข้าวครับ ครบระบบ จบในที่ที่เดียวครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปเขาขึ้นเทรลเลอร์กันต่อ